เพื่อนๆจะพามาดูฝรั่งกิมจูนะคะ โอ้ยไม่ใช่ ฝรั่งหงเป่าสือทีนี้ รากไม่เดินนะคะเพื่อนๆเทียบกับกิมจูแล้วกิมจูออกลูกเต็มเลยแต่หงเป่าสือนี่ เพิ่งจะออกแล้วลูกมาก็ไม่ค่อยสวยนะคะเนี่ย ลูกเขาไม่ค่อยสวย อันนี้ต้องบำรุงเขาหน่อยสงสัยรากเขาเดินไม่ดีเนาะเพื่อนๆเนาะ บำรุงเขาหน่อยค่ะไม่ได้ไม่ค่อยมาได้มาดูแลเขาเหมือน กิมจูนะคะหงเป่าสือนี่เป็นฝรั่งที่ ข้างในสีแดงเนาะเพื่อนๆเนาะ หางออกหน่อยนึง ออกลูกแล้วแต่ <laughs> ลูกทำไมเป็นอย่างนี้ ลูกไม่ค่อยสวย ไม่ได้มาดูแล รากเดินไม่ดี นี่อีกต้นหนึ่ง หญ้าท่วมค่ะ ตัวนี้ต้นเหลืองเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ น้ำเยอะเกินไป ต้นเหลืองเลย แล้วก็มีดอกอยู่นะคะ แต่ว่าดอกไม่ติด ดอกไม่ติด ร่วง ดำนายังไม่เสร็จ เราจะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะเพื่อ ฟื้นฟูรากเขาเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเอ้ยประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วเราลดเลยค่ะ ลดข้างๆเนาะ ฟื้นฟูรากเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ไปเอา ต้นหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะต้นนี้ยังไม่โตเลย น้ำเยอะเกินไปเนาะเพื่อนๆไม่ได้มาดูแลเขาค่ะ เห็นไหมคะนี่นี่นี่เยอะเลยเนี่ยพอห่อเนี่ย โอ้ต้องมาห่อแล้วนี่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 ดูสิว่าเยอะเลยหลายลูกเลยอ่ะ ต้องห่ออีกแล้วค่ะเนี่ย โตมาเรื่อยๆเนาะเป็นฝรั่งไส้แดงเนาะ อร่อยเหมือนกันเนาะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันค่ะบ๊ายบาย